มาแล้วนะฮะเกมคู่แรกครับประเภทโคออปครับ
ก็ดูซิว่าจะกลับสู่เกมนั้นหรือเปล่านะฮะ Tokyo Verdy เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอันดับร่วงไปอยู่เกือบท้ายๆแล้วนะฝั่งของ Tokyo Verdy ครับเชียงรายเริ่มเกมแล้วเขี่ยมาก่อนเลยครับแล้วได้หลุดมาแบบนี้หลุดมาแล้วครับหลุดมาประตูแรกมาไหมมาเลยครับ1-0ครับ
โอ้โหได้อย่างรวดเร็วครับไม่มีปล่อยพลังฮะ
แล้วก็เอาบอลกลับมาได้แล้วบอลสวนกลับขึ้นมาครับอาทิตย์บุตรจินดาซีคาร์ดอาทิตย์บุตรจินดามาช่วยซีคาร์ดโดนรุมแต่ยังเอากลับมาได้ครับซีคาร์ดจ่ายต่อมาอาทิตย์แล้วสามเหลี่ยมโอ้โหยังได้อยู่แล้วยิงลูกนี้สุดยอดไปเลยครับโอ้เป็นคิววาครับนี่ไงจ่ายฉลับอีก
ชุมพลแหมเปิดไม่ดีครับบอลยังได้อยู่ครับโดมินิกตัน ไหลไปทางฝั่งขวาครับเปิดมาลูกนี้แล้วยิงเลยครับโอ้โห
โอ้โห
เฉียวเสาครับตอนนี้น่าจะเป็นชัยวัฒน์นะฮะคนลงมาเป็นพิวัฒน์
อะไรโอเค
นะฮะ แล้วก็ฟิลิเป้ครับได้บอลอยู่ ไหลทะลุช่องมาครับ แล้วศิวกรเปิดไปโอ้โห
โอ้ย
มงไม่เข้ากรอบครับ
คราวนี้เป็นทางเทโรเอาบอลกลับมาได้ อีกทีหนึ่งครับอาทิตย์บุตรจินดาเอาฉลับแล้วกลายเป็นดีคิวาจ่ายต่อมายิงบอลไปติดบล็อกยิงอีกทีหนึ่งติดเซฟชนคานซ้ำเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้เอาจนได้ครับทางเทโรแล้วเป็นคิวาคนเดิมครับนิดเก็บมาแล้วโดนแย่งมาได้ เทโรครับ โดยคิวาจ่ายช้าแต่ยังได้ครับทะลุต่อมาอีกทีหนึ่งสวยเหลือเกินแล้วไม่ออกมาแบบนี้ไม่ออกมาก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ออนโกแต่ไม่ใช้โกออกมาครับแล้วคนยิงนั้น
สันติธรลัทธิรมครับเปิดมาลูกนี้ได้บงเช็ดแล้วก็เรียบร้อยครับ4-1ครับ
โอ้โห โอ้และคนยิงเป็นคนเดิมเลยครับแพทริกของคิววาแล้วดูทางเทโร
ได้อยู่ครับดูครับ
แล้วเทโรมาทีแล้วไม่ล้ำหน้าครับอาทิตย์บุตรจินดาอาทิตย์บุตรจินดาจ่ายกลับขึ้นมาแล้วยิงโอ้โห ไปติด บล็อกแล้วฉลับกลับขึ้นมา
ฉลับ
ทะลุต่อมาครับถึงบิวโรซิมา fake shot หนึ่งทีไม่ได้แล้วเทโรจะสวนกลับทดเจ็บกำลังจะครบแล้วครับแต่เวลาโอ้โห ชุดนักเรียนทุกครั้ง
ถูกต้อง
แล้วไปช้าด้วยน้องบอกน้องเรียนพิเศษโอ้โห
ใช่
เอา
นี่แฟนคลับน้องโอปอนะ
สวยครับเกือบจะถึงชูลป้าแล้วบอลสวนกลับแล้วทะลุมาแบบนี้ล้ำไหมไม่ล้ำก็หลุดเดี่ยวครับเฟลิเป้อีบีภูเฟลิเป้โอ้โหยิงไม่เข้าเอง ชินภัทร ควบขึ้นมามีเพื่อนรออยู่ครับจ่ายมาที่เฟลิเป้เฟลิเป้พลิกแล้วทะลุมาแบบนี้ไม่ล้ำหน้าเรียบร้อยเลยครับ โอ้จังหวะจ่ายสามเหลี่ยมง่ายๆครับบอลตามสูตรเลยครับ
ตั้งเกมกันใหม่ครับเดโบเล่โดดแย่งไปแล้วครับอัครวิศวัสดีมาแล้วครับให้กับบิว แข็งแกร่งครับลากลุยมารอเพื่อนแล้วก็มาแล้วครับฟิลิเป้จอยิงชนเสาโอ้โหเกือบได้ลูก 2ครับ
โอ้ย ตั้งกันใหม่ครับชินภัทรลีออก สวิตเปลี่ยนมาตรงกลางครับโจนาตาแบซูล่า โจนาตาจ่ายมาถึงบิวและใหญ่กว่าครับบิวพลิกแล้วจ่ายมาอีกทีหนึ่งอยู่ที่บิวจ่ายมาตรงกลางอัครวินเข้าซ้ายยิงแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหมันเข้าซ้ายพอดิบพอดีครับและดูครับมาแล้วครับ
แล้วจอร์ตาแวซูร่าครับลุยขึ้นมาทางด้านซ้ายครับเชียงรายของ Tokyo Verdy เปิดมาบิวมงเช็ดอัครวินแฮตทริกหรือเปล่าจิ้มเรียบร้อยครับ
โอ้โห มาครึ่งหลังตอนนี้นี่ดูเหมือนแดเนียลจะเริ่มจับจังหวะได้แล้วนะครับทะลุต่อมาแล้วหลุดมาแบบนี้ยิงเอาโอ้ย
ไอแซคฮอนนี่จ่ายมาตรงกลางเสียครับเชียงรายตัดกลับมา แล้วทำชิ่งหลุดเลยครับฟิลิเป้มาแล้วเดียวเดียวหลุดเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยโอ้โหยิงเหมือนลูก
โอ้โห
3-0 เลยนะ
คือ
4-0 ครับ
เทโรครับ เฉลิมศักดิ์อักขีซีคาร์ดครับต่อมาโบเล่ซีคาร์ดอีกทีหนึ่งซูลาป้าแล้วเอาละครับมาจนได้ครับแดเนียล เอาอย่างน้อยได้ประตูแล้วครับ1 ประตูต่อ 4ครับ
สักประตูหนึ่งครับ
อย่างน้อยยิงสักลูก2ลูกเพิ่มความมั่นใจครับแล้วเช็ดมาลูกนี้หลุดมาแบบนี้ต้องใส่แล้วครับซ้ำเอาชนเสาอีกโอ้โหเน่งๆลูก2ไม่ได้ครับแดเนียล
โอ้โหเอ้า โอ้โห ค่าเวลาไปในตัว
และบอลตกตรงนี้เป็นของทาง เทโรก็โดนแย่งไปอีกเอาโอ้โห แบบนี้เรียบร้อยไหมดูครับมี
โอ้โห
fake shot หลอกซะด้วยครับ โอ้สุดยอดนี่ครับอีบีภู
เป็นการทดช่วงที่อินเทอร์เน็ตหลุดไปนะครับกรรมการก็รับทราบด้วย
โอ้โหไม่มีพ่อเขาเล่นกันใหม่
วินเนอร์ครับสาดยาวขึ้นมาอ้าวแล้วก็มีโอกาสลูกสองมาหรือเปล่าเตียโก้ยิงโอ้โหเอาละครับ
โอ้โห
ได้มา2ลูกครับ
นี่
เอา
แดเนียลบอกขออีกสักลูกพี่ แล้วแดเนียลใช้เฉลิมศักดิ์ครับวนมา แบบนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยครับ
มาแล้วครับเกมคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ ได้เคลียร์ก่อนครับ Police Tero แล้วก็เสียบอลครับมาแล้วครับเชียงราย Tokyo Verdy ครับตัดกลับมาได้ฟิลิเป้ไหลทะลุช่อง อัครวินถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับ
แล้วสวนกลับมาก็เป็นทางเชียงรายได้อีกทีหนึ่งครับแล้วลูกนี้เข้าซ้ายซะด้วยครับ โอ้บอลมันมาเข้าซ้ายพอดิบพอดีครับได้แท็กเกิลสวยครับ จังหวะของทางเทโรเอาบอลกลับมา แล้วโบเล่ครับบอสโควิด fake shot หนึ่งทีจ่ายลูกนี้แล้วจับแบบยิงเลยครับโอ้โหกลับสู่เกมแล้วเหลือเกินแล้วคนยิงอีกแล้วครับคิววาครับ
โอ้โห มาครับติดไอแซคฮอนนี่แล้วจะสวนครับสุพจน์จดจำเอาเลยครับ ควบขึ้นมาแล้วครับริมกรอบเขตโทษสุพจน์เปิดมาโอ้โหยังไปติดขาธนศักดิ์ครับ
โอ้โห ยังโดนดักเอาไว้ได้ครับแต่เทโรก็ยังขยันครับเอากลับมาแล้วไม่ล้ำหน้าแบบนี้ยิงไหมยิงล้มตัวยิงเข้าทางโบเล่ยิงอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับ
โอ้
โอเทโรเอาจนได้ครับ โอ้เป็น ทางโบเล่ยิงแต่เอาแต่จังหวะที่เทโรมาก่อนครับไล่ก่อนเกมหรือเปล่าไม่รู้แต่คราวนี้โอ้ยพยายามจะจบให้ได้ลูกที่3ครับแล้วทดเจ็บจะครบแล้วนะครับ
ดูก่อน
เรียบร้อยครับโอ้โหทำได้ครับคิววา
โอ้โห
โอ้นำโคออฟของ